เห็ดอะไร เนี่ย บอกนางนี่เด้อจ้ะเด้อเนี่ย พี่น้อง
น้องเห็นบ่นี่ น่ะ
พุ่นน่ะ
แม่นใจพิมพ์คักๆบ่ได้ตัวเด้
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอาเจ้าเขาเจ้าก็ยังมาย่างป่าเด้อเนาะมื้อนี้เขาเจ้าพากันมาย่างป่า
มื้อนี้มันวันพระเหยียบขา
ให้เบิ่งนำแหน่อย่าฟ้าวเก็บ
นี่เด็กก็เก็บขึ้นมา
พี่น้องพี่น้องเห็ดแต่ละป๊าดใหญ่เป็นเพื่อนตัวยาย
ใส่
เห็ดอันนี้แหม เพียเห็ดแตดำแหม
มันกำลังดอกน้อยๆเอาพี่ดะปัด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 พี่ดะ
เป็นเพื่อนอยู่
พี่น่ะ
พุ่นน่ะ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 
อ๋อเดี๋ยวเฮาบ่
พุ่นน่ะเอี้ยป๊าดโธ่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่น่ะโอ้ยเก็บไปลองลวกลองเบิ่งเนาะ
จะมีแอปเบิ่งบ่หันเจ้าไปอยู่บ้านเดี๋ยวข่อยสิไปให้พ่อใหญ่ตาเราเบิ่งแอป
ให้เราเบิ่งแอปนี่เฮาเก็บไปซะก่อน
เช็คบัตรมื้อรุ่นมานี่เพิ่นสิจังค่อยมาโงยเอา
เอาจักหน่อยเอาจักหน่อยเอาไปแค่ว่าไปเบิ่งว่ามัน
ไปลองเบิ่งเออป๊าดพี่น่ะเอี้ยเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นปุ่มอยู่
เอ้า
เขาเป็นจังซั่น
มันคือขาสั่นแท้
โอ้ยมันบ่งาม มันหนาวแล้ว เพียพี่น้องเอ้ยฮู้จักบ่นี่มันเฮ็ดอีหยังบอกหมู่ข่อยแหน่
จะมันว่าเห็ดแตดำ
ถ้ามันกินได้โอ้ยมันเป็นโอ้
โอ้ตรงนี้
เจ้าก็บ่นั่นเนาะเจ้าก็เบิ่งได้มันคือบ่สันเนี่ยพี่น้อง
คือของพระเจ้าอยู่เด้อเนาะนี่เนาะ
สาวขวัญบอกข่อยในเด้อเนี่ย
มีซุมไม่ควรน่ะเก็บ
เออ
อันนี้
นี่จ้ะพี่น้อง โพสต์โพได้แล้วนะคะ วันนี้ เอ้ยเราพอแล้วอ๋อวันนี้
ไปแค่นี้แหละจบ
เอาไปเช็คเบิ่ง
ว่ามันแม่นหรือบ่แม่น
เพียมันเป็นจังซี่นะ นี่นะ นี่นะหมู่ข่อยบ่เคยพ้อพี่น้องว่ามันอยู่ละมันบ่เคยเห็น
อันนี้บ่ นี่บ่ ดอกนี่บ่
กะน้ำแน่
อุ้ย
เจ้าอยู่ไสก็ว่าหั่น
บ่ฮะเดี๋ยวเฮาก็สิไปพ้ออยู่พุ่นดอก ก่อนเฮาหา เดี๋ยวเฮาก็พ้อ
มันต้องมีติ บ่ข่อยอ่อนซ้อนอันเห็ดแตดำเพียเตรียมอยู่พี่น้องเอ้ย เพีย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 
เนาะ มันเกิดเดือน
เออ
เฮาบ่ค่อยเห็นปาด
ขวัญเอ้ยขวัญเอ้ยเบิ่งบอกนี่เด้อขวัญเอ้ยบอกเฮานี่เด้อ
อยู่บ่ผู้ใดเบิ่งอันนั่นบอกให้เด้อค่ะ
เพียผู้ใดฮู้จักก็บอกนี่เด้อมันแม่นบ่นี่หมู่ข่อยสิได้จำไว้ซั่นดอกว่าแม่นหยังดอกสิว่าปึกก็ว่าปึกโลดหมู่เจ้ากินจนว่า เสมาได้เจ้าเห็นมาหั่นเห็ดแต่ทางพุ่นติ โอ้ยเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยจุ่มเดียวเนี่ยมันเกิดได้นี่กระตาคือมันเก็บเนาะถ้ามันดอกใหญ่เนาะเอ้ยโอ้ยคันฮู้จักหม่องแล้วพี่น้องเอ้ยคันฮู้จักหม่องว่ากินได้นี่เนอะ ข่อยอวยมาหม้องนี้เกินก่อนซ้อไปแม่นหยังดอกข่อยอวยค่ะเทียบเพิ่นใหญ่มาเป็นสิเป็นจังใดเนี่ยอีทาเนี่ยนะ
วิดีโอเอ้ย7 นาที
คือคักแท้
คักบ่มึงไล่ตากระจางกูเลยมาก
พี่น้อง
นาทีเมื่อกี้ ยางมาเนี่ยเนาะ
เอ้ยเลยค่ะไม่เป็นไร
เอาไปลงป่าไปด้วยน้องเนาะ
แมน
ป๊าดโถ เก็บอีหยังน่ะ
จะเอาบ่เฮ็ดจังโฮม เฮ็ดจังโฮมเอาบ่
ให้ตุ่มๆเอาอยู่เอาไปไว้เอาไป
เอ้ยแล้วว่าเราเอาอยู่ว่าซั่นเฮ็ดโฮม เพียพี่น้องเฮ็ดโฮม เพียเฮ็ดโฮมตุ่มจ้ะ แต่ว่าโดนนั่นไปแล้วก็ไม่เป็นไร มันเอาก็เอา พี่น้องเฮ็ดโฮม บ่แม่นเฮ็ดเบื่อเด้อ <laughs> มีหนองทรายแล้วว่าแม่นเฮ็ดกินได้แล้วบ่เอ้ยว่าซั่นโอ้ยใหญ่เอ้ยเฮ็ดแต่ดำขึ้นเต็ม ข่อยละอดซ้อน ซุ่มยุบแล้วก็ยุบ
เลยนะหมู่นี่แม่นบ่
เออซุ่มยุบแล้วก็ยุบแหม เนี่ยพี่น้อง มันแม่นบ่นี่
กินเน่าก็เน่า
เออ หมู่ข่อยแบบบ่แน่ใจเด้นี่แต่ว่าแบบนี้คันแบบ คันแม่นว่ากินได้นี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่หม่องนี้บริเวณนี้ เอารถกระบะมาแก่ กำลังออกเพียแถวนี้แม่นหมดนี่ที่มันข่อยแพนไปเนี่ยหม่องเอื้อยย่างนี่แม่นหมดนี่
เห็นเขาเจ้าเก็บอยู่มันแบบ
เพีย ข่อยละอ่อนซ้อนตุ้มละอันเป็นรอยดอกนั่นแหมนี่แหม
พุดะพุดะพุดะจะบอก จุ่มไปจุ่มอยู่เนาะ
จ้ะ